สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งปั้มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดี ซี นะครับ ใช้ทั้งหมดสี่แผงด้วยกันนะครับแผงโมโนสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งที่บ้านปากปวนนะครับ ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยของเรานี่เองนะครับ วันนี้นะครับ มารีวิวปั้มน้ำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงนะครับ เหมือนเดิมครับแสงพอพอมีบ้างนะครับ แสงอ่อนๆนะครับแต่ปริมาณน้ำไม่ออกก็ยังโอเคอยู่นะครับ มีร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับที่ทำให้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกล่อง control กันนะครับ งานเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับเก็บท่อร้อยสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ดูครับฝังลงดินไปทั้งหมดหกสิบห้าเมตรนะครับ แผงอยู่บนหลังคาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ แผงโมโนนะครับสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับอยู่บนหลังคานะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่ง สองสามสี่ สวยงามครับสี่แผ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบอร์ดกล่อง control กันครับ อยู่ข้างในครับ นี่ครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับไม่มีแสงแดดนะครับปกติอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับอันนี้อยู่ร้อยที่ร้อยสี่สิบสี่โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับสองแรงเหมือนเดิมครับกันฟ้าผ่า ป้องกันอันตรายนะครับเก็บงานนะครับเรียบร้อยนะครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับ เดินท่อนะครับเก็บสายแผงนะครับ อย่างสวยครับ เหมือนเดิมครับเราแถมตัวปลั๊กไฟให้นะครับ มีร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับที่ทำให้นะครับ ในจังหวัดเลยนะครับมีร้านเดียวนะครับที่ทำให้ร้านอื่นไม่ได้ทำนะครับ ถ้ามีร้านอื่นทำก็แปลว่าก๊อปปี้งานไปแล้วนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวผม test สว่านหินเจียให้ดูนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับปกติครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ร้านเราทำให้เผื่อลูกค้าใช้ในยามจำเป็นฉุกเฉินนะครับ ตัดเหล็กได้นะครับยกเว้นงานเชื่อมนะครับใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ